สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาน้ำเชื้อวัวแดงนะครับวันนี้ครับทางเราคิดดี แอนนิมอล นะครับได้ทำการรวบรวมน้ำเชื้อนะครับดีๆเด็ดๆนะครับมาแนะนำให้ทุกท่านในวันนี้แล้วนะครับสำหรับตัวแรกนะครับมิสเตอร์ซาเจนนะครับ สี่เก้าเก้าทับหนึ่ง นะครับผมมีจุดเด่นตรงที่โครงสร้างกระดูกแข็งแรงครับมีฐานที่มั่นคงนะฮะแล้วก็ให้เม็ดสีแก่ลูกๆลูกๆหลานนะครับค่อนข้างจะเข้มเลยนะฮะตัวต่อมาครับมิสเตอร์คาสเลโทนี่นะฮะห้าทับเก้าหนึ่ง ตัวนี้นะฮะมีจุดเด่นตรงที่มีโครงสร้างที่ดีครับมีเม็ดสีที่ค่อนข้างจะเด่นชัดนะครับและน้องยังมีผลงานแชมเปี้ยนอีกหลายสนามเลยนะครับคอยการันตีจ้ะ และตัวนี้เลยครับวัวแดงรูปร่างดีนะครับถึกบึกบึนนะครับมิสเตอร์ฟอนเตนอตนะครับแปดสามเก้านะฮะมีรูปร่างที่แข็งแรงนะครับบึกบึนและน้องยังเป็นแชมเปี้ยนระดับนานาชาตินะครับของเดดบูอีกด้วยฮะเรียกได้ว่าเป็นพ่อพันธุ์ตัวหลักๆของทางฟาร์มเราด้วยเลยนะครับครับตัวต่อมาครับ ซี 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 มิสเตอร์คลีตัส หนึ่งสี่เก้าทับศูนย์นะครับมีลำตัวที่หนาครับผมแล้วก็ลึกนะฮะอีกทั้งน้องยังได้แชมป์หลายสนามเลยนะครับอาทิเช่นครับ International Champion Red Bull Brahman Bull นะครับตัวต่อไปครับ เจ เอส Lot นะครับ Peter Bill นะครับ สองศูนย์ศูนย์ทับหนึ่งฮะ ให้ลูกที่ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับโครงใหญ่แล้วก็สีแดงค่อนข้างคงที่นะครับ และตัวสุดท้ายครับ มิสเตอร์ ซี ที สองทับเจ็ด นะครับเป็นวัวแดงโบ๊ทนะฮะมีลำตัวค่อนข้างใหญ่ครับผมกระดูกใหญ่แล้วก็น้องมีผลงานประกวดค่อนข้างหลายสนามเลยนะครับผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลที่เอามานำเสนอให้วันนี้นะครับเป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆนะครับของน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์แต่ละตัวของทาง Kiddee Animal ของเรานะครับผมหากท่านใดนะครับที่สนใจที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มนะครับสามารถ inbox มาที่เพจ Kiddee Animal ได้เลยนะครับผมมีแอดมินคอยตอบนะฮะและในสัปดาห์หน้านะครับทาง Kiddee Animal ของเรานะครับจะได้ไปจัดบูธที่งานโคเนื้อแห่งชาติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย